วัสดีครับพีเพผมวันนี้เพจะมาสอนวิธีการกดโค้ดในแอป Shoppe วันที่ 4 เดือน 4 5 เดือน 5 6 เดือน 6 ครับ พี่จะขอแนบลิงก์โค้ดล่าสุดและโปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปวิดีโอที่พีลงให้ณปัจจุบันให้นะครับผมตอนนี้นะพี่ผมจะทำการกดโค้ดให้ดูวิธีการกดก็ไม่ได้ยากผมแนะนำว่าให้เรากดไว้วันที่พี่ลงคลิปคือไปกดโค้ดได้เลยครับผมกดไว้บางที่โค้ดอาจจะหมดก่อนนะครับอย่างแรกผมเราเข้าผมหน้าไปที่นะผม YouTube ของพีครับผมพี่จะทำการแนบลิงก์ตัวโค้ดไว้ให้เพื่อนๆได้กดเลยครับอย่างแรกเราไปที่คำว่า PrePlay ครับค้นหาช่อง P ครับนี่ครับปึ๊บแบบนี้แล้วกดติดตามด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับผมเราก็ไปที่ชุมชนครับคือชุมชนนี้พีจะแนบลิงก์ต่างๆครับโปรโมชั่นต่างๆเช่นโปรโมชั่นมาลดราคาใช่ไหมเช่นเทคโนตัว Spark Go ของ4ลดราคาวันนี้คือ 1,870 บาท พี่ก็แนบลิงก์ในการสั่งซื้อก็ไปกดในการสั่งซื้อตามลิงก์ที่พีแนบให้หลังจากที่เรากดโค้ดเสร็จเนาะครับไปกดโค้ดราคาไว้ครับผมนี่ครับพี่ก็มีโปรโมชั่นต่างๆครับเพื่อนๆผมสามารถติดตามได้เลยเพราะว่าพี่เนี่ยอยากให้เพื่อนได้ทุกอย่างที่มันลดราคาและทุกอย่างที่มันราคาดีครับงั้นพี่จึงแชร์พวกโปรโมชั่นต่างๆเพื่อความหวังดีครับนี่ครับก็มีโปรโมชั่นต่างที่พี่ไปกดมาแล้วแล้วราคาเฉลี่ยที่พี่ไปกดมาเอ้ยราคานี้จริงๆนะก็ไปกดมาให้เพื่อนๆดูแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับโค้ดผมมันจะมีโค้ดเห็นไหมครับวันที่4เดือน4มาแล้วผมพี่ก็ให้โค้ดแล้วนี่ครับคือกดตามที่พี่บอกแล้วผมนี่ครับกดหนึ่งครั้งครับนี่ปึ๊บ แล้วตัวแอปผมมันจะเด้งไปแอป Shoppe คือเรื่องปกตินะในการเด้งแบบนี้ครับเรียบร้อยผมนี่ครับเราเจอหน้าในการกดโค้ดครับ นี่เลยครับ นี่ครับเก็บโค้ดเตรียมช็อปวันที่4เดือน4ครับผมเราก็รีบเก็บเลยนะครับผม วันที่พี่ลงคลิปนะนี่ครับอันแรกเอาเก็บเลยครับ นี่ครับมันจะมี ส่วนลด 2,000 ถ้าเราซื้อ 9,999 บาทถือว่าดีมากครับก็เก็บเลยนี่ครับ นี่เลยครับเก็บเรื่อยๆครับ นี่ครับเก็บ ไว้อันนี้ราคาทิ้งนะผมไม่ต้องไปสนใจครับกาทิ้งออกปุ๊บ ครับ ขอกาทิ้งก่อนนะครับผม สงสัยกาทิ้งไม่ได้ครับผมนี่ครับเราก็เก็บโค้ดครับหรือว่าใครอยากเก็บครั้งเดียวก็เก็บครั้งเดียวเลยครับผมตอนนี้เห็นไหม ง่ายๆครับผมในการเก็บโค้ด ครับเก็บโค้ด แล้วก็เก็บโค้ดครับ ไม่ต้องไปสนใจป๊อปแล้วครับผมเพราะว่าเราไม่ได้กดตรงนี้อยู่แล้วเรากดตรงหน้านี้ครับ นี่ปึ๊บแบบนี้เลยกดโค้ดครับแล้วก็เก็บโค้ดครับผมคืออันนี้คือโค้ดดีมากครับโค้ดประจำวันคือเราซื้อจริงๆน่ะโค้ดตัวนี้ก็สำคัญครับคือลดเยอะเหมือนกันครับ โปรโมชั่นก็ดีแล้วก็กดไว้เลยครับผมหน้าโค้ดตัวนี้นี่ครับ แล้วก็กดโค้ดทุกอันนะผมที่เราต้องการก็ได้ครับผมนี่สำหรับพี่ก็กดโค้ดแล้วผมตัวอย่างเช่นพี่จะสั่งซื้อตัวเจ้า Tecno Spark Go ของสีเนาะพี่ก็ไปหน้าของพี่ครับผมที่พี่แนะนำนั่นแหละเพราะว่าเป็นลิงก์ Official ของ Tecno ครับมีความปลอดภัยสูงเหมือนเครื่องศูนย์ไทยถ้าพี่ผมทำการแบบไปซื้อแบบค้นหาบางทีจะเจอร้านแบบว่าพี่ไม่แนะนำครับผมก็คือกดผ่านลิงก์พี่เลยครับวันนี้กดเลยครับผมนี่ตัวคุ้มครับผม 1,870 บาทครับมาดูว่ามันจะกดได้ไหมครับพี่กดให้ดูเลยครับณปัจจุบันปึ๊บแบบนี้ใช่ไหมนี่ครับ อันนี้กดให้ดูสดๆเลยครับผมดูผมว่าเป็นไงบ้างนะครับคือนี้พี่กดโค้ดแล้วใช่ไหมแล้วพี่ผมทำการกดโปรโมชั่นเสร็จแล้วพี่ก็ไปกดโปรโมชั่นครับ นี่ปึ๊บ ครับอันนี้กดโค้ดนะครับผมแล้วพี่ก็ไปกดตัวโปรโมชั่นครับผมตรงนี้นี่ครับปึ๊บแบบนี้เลย นี่ครับกดสั่งซื้อเลยครับผม นี่ครับกด คือบางทีของอาจจะหมดนะในวันที่พี่ลงคลิปนะครับผมนี่ครับครับแล้วก็กรอกกดโค้ดครับแบบนี้เลยปึ๊บ นี่ครับลด230 บาทนี่ครับผมก็คือ 10% บางทีจะมีโค้ด 15% นะผมเราก็กดได้ ครับบางทีก็กดได้ราคาต่ำกว่าพี่เพราะว่าพี่กดมาพี่ได้ลูกส่วนลดนะผม 15% นะครับ นี่เราก็ไปเช็คโค้ดใหม่ครับผมว่าเรากดครบไหมบางทีอาจจะหมดก่อนนี่แหละพี่จะบอกว่ารีบไปกดเมื่อวันที่พี่ลงคลิปมารีบไปกดไว้เลยครับเพราะว่าบางทีโค้ดอาจจะมีการคลาดเคลื่อนครับ ครับ เห็นไหมกดไว้นี่ครับกดเลยครับโค้ดอันนี้คือดีมากครับลดเยอะมากนี่ครับพี่ก็ไปกดครับได้เลยปึ๊บ แบบนี้ นี่ครับก็สั่งซื้อเลยครับผม ปึ๊บ นี่ พี่ก็กดเลยครับผมในการสั่งซื้อลดจริงๆนะครับ นี่ครับ 20% ลดเยอะมากคือเหลืออยู่ 1,866 บาท ซึ่งโหดมากครับผมในการลดบอกเลยว่ามันสุดยอดมาก ไปกดตามที่พี่บอกเลยนะครับผมสับตัวนี้เนาะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ work มากกับการกดโค้ดนะครับผมพี่ก็มาสอนวิธีการเพื่อแบ่งปันความรู้ในการกดโปรโมชั่นต่างๆเพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมากว่าเฮ้ยกดโค้ดช่วงนี้โปรโมชั่นเป็นไงบ้างก็บอกเลยว่ามันคุ้มแน่นอนนะผมสำหรับพีเพขอจบคลิปผมในการสอนวิธีการกดโค้ดง่ายๆสำหรับพีผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ